สวัสดีจ้า ช่อง Yana Tason นะจ๊ะ วันนี้จะมาทอดเนื้อแดดเดียว ตากแดดแล้วแดดเดียวครับนี่หมัก ลืมถ่ายทำตอนหมักกันเบิ่งครับ ตากไว้เมื่อวานแต่เมื่อวานนี้ครับแต่ว่ามื้อนี้สิมา สิมาทอดครับผม อ่า น้ำมันก็ร้อนแล้ว เราจะเอาเนื้อลงนะครับ ใส่ให้เต็ม ตูดหม้อนี้เลย เอาแดดเดียว พอละเอาแดดเดียวพอ หลายแดดมันจะแข็งไปพี่น้อง อันนี้ใส่แค่นี้ก่อน หอมเลย สองแผ่น นี่แล้วก็กลับด้านนะครับ พี่น้องมาเบิ่งตอนกลับด้านโอ้ใหม่ละ โอ้เหลืองอุ้ยเลย ป่ะ มันจะตำบักฮุงเข้ากันกันเนาะ มันไปหุ้ยครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ ทอดเสร็จก็หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะเนื้อแดดเดียว ช่อง Yana Tason กระเทียมหน่อยบานเท้าเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้ แต่นี่ใส่กระจาดไว้ให้มันให้น้ำมันมันออกกันครับแล้วก็จะจัดจานสวยๆ เฮ้ น่าอร่อยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ แดดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องสองแดดสองแดดเนื้อหมูมันจะแข็งนะครับผม แซ่บเบอร์ตอนนี้ไงครับ ชิ้นใหญ่ๆจะได้แซ่บๆเต็มปากเต็มคำนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนะครับ ใส่กระเทียมหน่อยผมด้วยครับกระเทียมหน่อยมาจากบ้านเรา กระเทียมหน่อยหอม ว้าว ไปกินกันเลยจ้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Yana Tason นะจ๊ะ บ๊ายบาย